สวัสดีครับ มานั่ง <laughs> เรียกว่านั่งหลบร้อนก็ไม่น่าจะใช่มัน ร้อนจัดเลยนะครับ ร้อนจริงๆ บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสามสี่บ่ายสามกว่าๆนี่โอ้โหอากาศไม่ต้องพูดถึงเลย อยู่อีสานนะครับ ตอนนี้อยู่จังหวัดอำนาจเจริญ ให้ดูท้องฟ้า นี่เมฆไม่เยอะแต่ว่า เรียกว่า <laughs> ไม่รู้จะหลบร้อนไปทางไหนนะดูต้นไม้ ต้นไม้มีนะ มีคอกไก่มีอะไร แต่ว่ามัน คือมันสุดบรรยายจริงๆนะครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามไลฟ์สดทาง YouTube อยู่นะครับ ช่อง Krupatt Thailand กับผมสาริศพรหมนารานะครับ ติวเตอร์ครูสอนภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศส ก็ถือว่าพักเหนื่อยจากสอนนะครับ สอนมาแต่เช้าแล้ว ผมสอนของเอกชนที่หนึ่งนะครับ เป็นบริษัทที่เขาจ้างครูนะครับ สอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆนักเรียนทุกวัยเลยนะครับ ตั้งแต่เด็กอนุบาลประถมมัธยมจนถึงผู้ใหญ่วัยทำงานดูเห็นไหม ลมมีแต่ว่ามันเป็นลมร้อนทุกคน ลมมีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่ามันมันเป็นลมร้อน ก็คือร้อนมากอ่ะเปิดไมค์หน่อย ไม่ค่อยได้แบบเขาเรียกว่า ลักษณะการไลฟ์ทาง Facebook นี่ยอมรับว่าไม่ไม่ค่อยได้ไลฟ์เพิ่งครั้งแรกด้วยนะครับ ปกติจะไลฟ์ทางทาง Facebook เนาะมี YouTube เขาเรียก stream streaming ใช่ไหม ผมใช้มือถือเอานะครับ ไม่ได้ใช้กล้องที่มันแพงๆหรือขาตั้งกล้องอะไร มันอาจจะสั่นบ้างเนาะ เดี๋ยวลอง test ดูก่อนเนาะ ลอง test ดูแป๊บนึง